มาหาพริกแกงจะอร่อยและหอมอย่างแรงนะคะ นี่เด้อค่ะพริกแกงเอเชียเด้อค่ะเด้อ ของอีก้าที่แม่น้อยเฮ็ดกับข้าว พริกแกงเผ็ด หอมหอมแซ่บมากนะจ๊ะ กินแล้วคุณจะติดใจอร่อยกว่าอ่าพริกแกงที่เราซื้อ จากแบรนด์ของไทยนะคะ มันสิหอมกว่าพริกแกงไทย ของไทยมากมายแซ่บจนติดใจ อันนี้ก็แม่นค่ะ พริกแกงเผ็ดนำนะคะพริกแกงเผ็ดก็มี แล้วก็พริกแกงเขียวหวานก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกหรือว่าพริกแกงเคอรี่ แต่ว่าแบบเผ็ดนะคะ แล้วก็แบบธรรมดา มีสองแบบให้เลือกเด้อ ได้แล้วได้แล้ว นี่เลย หน่อไม้ซื้ออยู่ร้านไทยมันแพง ซื้อมาเราก็ได้ฝานนี่คือเก่า แม่น้อยก็จะซื้อหน่อไม้ในร้านฝรั่งนี่แหละ ยี่ห้อของอีก้านี่แหละนะคะ อันนี้สิบ อันนี้สิบสอง บ่ได้แตกต่างกัน แต่ว่ามันแตกต่างตอน ที่มันหั่นค่ะ โอ้ย อ๋อบ่แม่นอันนี้มันหอยพี่น้อง อันนี้หอย อันนี้หอย คนละอย่าง อันนี้หน่อไม้เบิ่งผิดขอโทษขออภัย ซื้อแล้วจ้า อันนี้เป็นแบบว่า ผักรวมค่ะ แต่ว่าแม่น้อยบ่มักแม่น้อยมักแบบนี้ ลบมาแล้วลบมาแล้ว ลูกตะคับแฟ ลบมาแล้วก็ได้ขนมติดมือมานำ จะกินกาแฟ อืม โอ้ย ออกไปหน่อยๆนึงก็คันเนาะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่แซ่บก็เลยตามไปซื้อมาอีก กินหมดไปแล้วหนึ่งกระปุกนะ ผู้ใดอยู่เมืองนอกลองไปซื้อลองเบิ่งเด้อแซ่บจริง แซ่บจริงนะ เดี๋ยวเอาเค้กใส่ จานก่อน ได้กาดได้เวลา กาแฟ กาแฟเบรก ฮึ บรรยากาศบ่อยากเว้า ใส่ดีคัก มันใส่สำบายผ้ามันบ่ดูดเนื้อ แล้วก็ผ้ามันบาง เสื้อผ้ามาจากไทยเนาะ ที่สั่งมาให้สองชุด สีฟ้ากับสีเหลือง นางได้ใส่ ดีใจคัก โอ้ย เท่านี้แหละวิถีชีวิตเอา เดี๋ยวนี้น่ะไปซื้อของในห้างน่ะมันแพงโอนไปซื้อของในร้านไทยบางอย่างมันแพงไปหน่อยก็ปรับเปลี่ยนซื้อในห้างฝรั่งเอา หน่อไม้ก็ซื้อแบบกระป๋องน้อยมาอยากกินกับแจ่วก็เปิดกระป๋องเดียวก็แล้ว ที่แม่น้อยให้พี่น้องเบิ่งนะลองไปเบิ่งแต่ว่าเน้นย้ำเลยว่าพริกแกงพริกแกงเผ็ดกับพริกแกงเขียวหวานแซ่บ หอมหอมกว่าของไทยค่ะ แต่ว่ามันเป็นของเอเชียคือกัน แต่ว่ามันหอมกว่าแซ่บกว่า แล้วก็บ่เค็มรับรองว่าแซ่บถูกใจลองไปซื้อมากินดูนะ รักนะจุ๊บๆ